เที่ยง ไม่เนี่ยนะรถตะเวนแล้วก็จวด
ร้อนนะครับแต่เราไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับไอ้สิ่งที่ผมเจอนั้นนะครับผมถือว่าในส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าแรงงานของผมนั้นที่ไปทำงานที่นั่นผมไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นแรงงานที่มี border pass นะครับแต่ผมเห็นว่าถ้าหากว่าคนคนที่ทำถูกต้องนะครับแล้วยังโดนถูกรีด ก็เนื่องจากว่าเขาเขาไม่สามารถที่จะมาเรียกเก็บอะไรกับผมได้นะครับแรงงานมีบัตรถูกต้องผ่านกฎหมายทุกอย่างนะครับแต่เขาใช้วิธีการกลั่นแกล้งนะครับกลั่นแกล้งตรวจนะครับใช้เวลาตรวจสองชั่วโมงแล้วมาตรวจคนเดียวนะครับซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นการทำไม่ถูกต้องซึ่งเราก็มองออกนะครับว่ามันคือการกลั่นแกล้งนะครับเขาจะให้ผมจ่ายผมไม่ยอมจ่ายนะครับผมบอกผมไม่จ่ายนะครับผมเสียค่าทำ border pass ให้กับแรงงานหลายๆท่านก็หมดหลักหมื่นหลักแสนอยู่แล้วนะครับยังต้องมาจ่ายส่วยใต้โต๊ะอีกมันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ถือว่าเราเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องนะครับส่วนแรงงานนะครับที่ออกทางจุด จุดผ่อนปลนต่างๆนะครับก็ยังสามารถเข้ามาเก็บลำไยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้อยู่นะครับ ในส่วนของผมนั้นนะครับผมก็ ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายนะครับก็ทำเพียงให้รู้ว่านะครับให้เห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับให้เห็นใจ พี่น้องชาวสวนลำไยนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีแรงงานเข้าไปเก็บนั้นนะครับผลผลิตก็จะเกิดความเสียหาย